เอ่อ ทับข้างในเสื้อสูทเสื้อกั๊กอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมด เพราะมันจะส่งผลออกมารูปลักษณ์ภายนอก นอกจากนี้แล้วตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
อืม
เสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ
นะคะ และเครื่องประดับ อันนี้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วเด็กจะต้องมีใจที่รักและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะข้อสอบตรงนั้นเนี่ยโมดูลสุดท้าย
ค่ะ
เป็นเรื่องของการตกแต่ง
อื
เพราะเด็กจะไม่มีโอกาสทราบ
ม
แต่เราก็ฝึก
ค่ะ
ไปเพื่อให้ตรงกับแนวหัวข้อข้อสอบ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านอาจารย์สมจิตใช่ไหมคะ อาจารย์คะ แล้วเด็กที่มีความสามารถมาเนี่ย พอมาถึงมือเราแล้วเนี่ย เราจะมีเทคนิคยังไงในการตกแต่งความสามารถของเขาที่มีมาให้เฉียบแหลม แล้วก็ถนัดไปทางด้านใดด้านหนึ่งเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ <coughs> ก็ต้องดูว่าเด็ก เอ่อ ถนัดไปทางไหน อย่างเช่นเราจะต้องแต่งปกให้สวย
อืม
แล้วก็แทรกการแทรกสี การที่จะตกแต่งสิ่งที่มีเพิ่มเติมที่เขามีมาให้
ค่ะ
การที่เข้าประกวดนี่เขาจะมีสิ่งเพิ่มเติมมาให้อีกทีหนึ่ง ทีนี้เด็กก็จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้คิดได้ว่าเราควรจะตกแต่งแบบไหนอย่างไรค่ะ
อืม ก็คือเด็กที่มาเรียนเนี่ยเหมือนเขามีพื้นฐานมาเป็นความชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปนับหนึ่งให้เขา
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ต่อยอดในสิ่งที่เขามีให้มากขึ้น
ค่ะไม่ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ต้องต่อยอดที่เขามีให้มากขึ้น แล้วก็ให้เขารู้ว่าสิ่งไหนควรจะตกแต่งอยู่ช่วงไหนอะไรค่ะ
ค่ะ
ให้เข้ากับแบบ ให้เข้ากับ เอ่อ เขาจะมี มีทั้งหมด สามโมดูล ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้โมดูลที่สามเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการตกแต่งค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เด็กที่มาเรียนเนี่ยในห้องนึงก็อาจจะมีสัก สามสิบสี่สิบ คน เรามีเกณฑ์คัดเลือกยังไงคะถึงออกมาเป็นน้องสองคนด้านหลัง
อันนี้เรามีการสอบแข่งขันกันก่อน
อ๋อ ก็จะมีการสอบในห้อง
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ครับอ่ะมาถึงอาจารย์วัชรพงศ์กัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ พอได้เด็กมาแล้วเด็กเข้าไปแข่งทีนี้สิ่งที่เด็กจะได้รับนะฮะเขามีมีคณะกรรมการที่จะคัดเลือก
ฮะ
อันนี้มาจากไหนคณะกรรมการก่อน
ครับผม
ครับ
ในส่วนของกระทรวงแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเราก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการ
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เชิญทั้งผู้เชี่ยวชาญจากภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษาต่างๆ
ผู้เชี่ยวชาญ
เข้ามาร่วมครับผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ
อืม ครับ
เข้ามาเป็นคณะอนุกรรมการ
อืม
เพื่อพิจารณารวมถึงข้อสอบพิจารณาการ
ค่ะ
ครับ
แก้ปัญหาข้อสอบเกณฑ์ในการตรวจแก้ปัญหาต่างๆฝึกทักษะของเด็กทั้งพละกำลังสมาธิ
อืม ครับ
จุดตรวจต่างๆนะครับ
อืม
ฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้เราก็ได้เชิญจากทุกภาคส่วน ที่มีความชำนาญกับสาขานั้นๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ทีนี้ในการแข่งขันที่ว่าเด็กจะได้รับอะไรนะครับในครั้งนี้นะครับทาง
ครับ ถ้าในส่วนของคณะกรรมการระดับนานาชาติที่จะตัดสินเนี่ย
ครับ
อันนี้มาจากไหน
อ๋อครับในคณะกรรมการนานาชาติเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น
นะฮะ
expert ในแต่ละประเทศเขาจะส่ง
ครับ
อืม
เข้าไป
ค่ะ
นะครับอย่างเราก็จะส่งทางอาจารย์ของเราเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญไปเป็น
อืม
expert เข้าไป
ๆครับ
อืมก็คือแต่ละประเทศก็จะส่งของตัวเองเข้ามา
ทีนี้พอ จะส่งเข้ามานะครับณปัจจุบัน
อืม
อ๋อ
นี้ WorldSkills มีมีสมาชิกกว่า ห้าสิบ ประเทศ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นในสาขาที่แข่งเนี่ยเขามีกี่ประเทศที่ที่รับที่ส่งไปเขาจะส่ง expert เข้าไป
ครับ
มันก็จะสอดคล้องไปถึงแบบที่สอบ
อื
อื
ก็คือ expert
มๆ
ม
ชุดเนี้ยเขาจะนั่งคุยกัน
ครับ
ค่ะ
ว่าแบบข้อสอบปีหน้าจะเป็นอย่างไร
อืมๆ
ฉะนั้นแบบของปีหน้าก็คือปีนี้พอแข่งเสร็จปุ๊บเขาจะนั่งคิดกันละ
อืม ๆอันนี้
ว่าแบบควรจะเป็นอะไร
อันนี้เป็นความลับด้วย
เป็นความลับด้วย
ครับ
อืม
นะครับซึ่ง expert ต้องมีแบบของตัวเองในใจเพื่อไป
อืม
defend กัน
อื
อย่างงี้ Expert เอา
ในตอนที่ประชุม
ม ๆ
เอามาบอกเด็กก่อนไปแข่งได้ไหมคะ?
ถ้าเราได้รับการคัดเลือกก็เป็นไปได้เป็นข้อได้เปรียบอันหนึ่งแต่
เออ <chuckles> ค่ะ
อืมๆ
จะได้เป็น guideline ให้น้องอืม
อย่าลืม เป็น guideline ได้แต่อย่าลืมว่าแบบแข่งขันทุกสาขานั้นมีการเปลี่ยน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับมี Adapt
ครับ
อืม
อา
ก็คือไปที่หน้างานเนี่ยมีการเปลี่ยน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างบางสาขาเนี่ยเป็นข้อสอบปิด
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเด็กไม่รู้เลยว่าข้อสอบคืออะไร
อืม
อืม
ฉะนั้น expert มีหน้าที่ที่จะจำลองแบบฝึกแบบ
อ้อ
ครับ
ตรวจอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเครื่องประดับเด็กต้องมีการครีเอทีฟตัวเอง
ค่ะ
อืม ๆ
ว่าจะเอายังไงแต่ว่าเขาจะบอกว่าติมเอาประมาณนี้นะ
ครับ
เออ
แฟชั่นเพื่อเที่ยวกลางคืน
อ
เพื่องานกลางวันเพื่องานราตรี
ื ม
อืม
ฉะนั้นเด็กต้องมีไอเดียละ
อา เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยวลองออกไอเดียให้น้องหน่อยว่า
นะครับ อ่า
ถ้าดิฉันอยากจะไปเที่ยวสักที่หนึ่ง
<laughs>
จะออกแบบยังไงบ้าง
อืม
ออกแบบให้คุณโดมด้วยนะคะ <chuckles>
ครับ อา
<laughs>
พอเด็กชนะล่ะ
ครับผม
อันนี้จะ เขาจะได้รับอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ
นะครับสำหรับได้เหรียญทองปีนี้นะครับทางกรมก็ตั้งรางวัลไว้รางวัลที่หนึ่งเหรียญทอง สี่แสน บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับเหรียญเงิน สามแสน บาทแล้วก็เหรียญทองแดง สองแสน บาทแล้วก็รางวัลชมเชยอีก หนึ่งแสน บาทนอกจากนั้นนะครับทางกรมหลังจากแข่งขันแล้วทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ทำเหมือนแฟ้มประวัติให้เยาวชนที่เข้าการแข่งขันที่จะไปศึกษาต่อ
อืม
ค่ะ
เอาไปให้เขาว่าคุณสามารถมีประสบการณ์อย่างนี้นะเ
ครับ
อา มีโพรไฟล์มาแล้ว
พื่อให้สถานศึกษา ยอมรับได้แล้วก็ส่วนหนึ่งทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีมีข้อตกลงยกตัวอย่างเช่นนะครับทางกรม
ครับ
ค่ะ
มีข้อตกลงกับมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในการที่จะรับเยาวชนของเราเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านการแข่งขันเข้าศึกษาต่อเป็นแบบโควต้า
อืม อ๋อในระ
นะครับ
อืม
ระดับอุดมศึกษา
อุดมศึกษาต่อไป
เหมือนให้ทุนน้องต่อ
อืม
ใช่ครับ
ด้วย
ครับอ่าก็คือได้สิทธิพิเศษ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเหมือนนักกีฬา เหมือน
ใช
อ่านั่นแหละฮะ
อะไรที่ทำอะทำประโยชน์ให้กับประเทศ
่
ครับ
ชาตินะครับ
ฮะ
กรณีนี้ในส่วนของนั่นน่ะ ระ ในระดับนานาชาติอะ อันนี้เขามีรางวัลนอกจากเหรียญทอง เขามีการมอบทุน มอบเงินรางวัลมีไหมครับ?
อ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหรียญเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราไปได้รางวัลก็คือเป็นการแสดงศักยภาพว่าของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ที่อย่างที่บอกกำลังพัฒนา
เหรียญเชิดชู อืม คือในระ ระดับฝีมือเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร
ระดับ อ่าไม่ได้ย่อใครนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
จากประวัติที่ผ่านมาเราได้มาแล้วเจ็ดเหรียญทอง
โอ
ครับ
นะครับจากตั้งแต่ปีสามสิบสองถึงปัจจุบันเนี่ย
้ ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เรา เรา เราประเมินแล้วเนี่ย เราส่งเข้าไปเนี่ย
ครับ
นะครับ เจ็ด เหรียญทองเนี่ย ในห้วงที่เราส่งเข้าไป เราคิดว่ามันคุ้มไหม
อ่าคุ้มค่าครับในการพัฒนาอย่างผมยกตัวอย่างนะครับเราได้สามเหรียญทองจากสาขาเทคโนโลยีงานเชื่อม
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมหลักในบ้านเรา
ค่ะ โอ้โฮอันนี้เป็นหน้าเป็น
ที่
อืม ๆ
ตาการันตีให้ได้เลยนะคะ
support นะครับ สองเหรียญทองจากตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี
ค่ะ
อืม ครับ
นะครับหนึ่งเหรียญทองจากสาขาช่างเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ก็เป็นเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองจากสาขาช่างกลึง ซี เอ็น ซี ออกแบบโมเดล
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องการันตี
เทียบเทียบกับในกลุ่มอาเซียนนี่เราอยู่แถวหน้า ๆ หรือเปล่า?
แถวต้นๆนะครับ
โอ้โ
ต้น ๆ เลยนะครับ
ครับผมนะฮะเพราะ
ฮ
อืม ๆ ครับ
การแข่งขันอาเซียนในทุกเกือบทุกสาขาเราก็ก็อยู่ระดับขึ้นโพเดียมแถวๆสูงที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อืมๆอันดับต้นนะครับครับ
นะครับ ระดับต้นๆเลยนะครับ
ครับ
สุดยอดนะ
มากลับมาพูดถึงเรื่องของความร่วมมือของสถาบันการศึกษา
ครับ
พอเรามีในเรื่องของการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ หรืออาเซียนเนี่ย
ฮะ
นะครับ สถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือขนาดไหนในการที่จะส่งเด็กเข้ามา ในการที่จะฝึกทักษะให้กับเด็กในสถาบันการศึกษาของตัวเอง
ครับก็ในก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะอนุกรรมการทุกภาคส่วนด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนการสนับสนุนทีนี้วัตถุประสงค์หลักๆในการแข่งขันส่วนหนึ่งก็คือว่าเพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ๆที่อายุไม่เกินยี่สิบปีเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เห็นว่าฝีมือแรงงานนะครับว่าในการฝึกสาขาแต่ละสาขาเนี่ยมันมีแนวทางการพัฒนาตัวเองอย่างไร
ครับ
ค่ะ
มีเส้นทางเดินอย่างไรนะครับก็จะเชิญชวนในส่วนของทางน้องๆที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาระดับอาชีวศึกษานะครับที่มีความสนใจนะครับสามารถเข้าร่วมนะครับเป็นตัวแทนอย่างน้องๆที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ได้
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเราก็อย่างที่บอกครับพอต้นน้ำเด็กที่ได้มาจนถึงปลายน้ำเราก็ส่งให้เขาเรียนต่อรวมไปถึงภาครัฐบางส่วนหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนก็รับน้องเข้าทำงานต่อเนื่องได้เลย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ ก็นี่เป็นหลัก ๆ นะครับ ในส่วนที่ทางสถาบันของการศึกษาต่าง ๆ ก็ที่ผ่านมาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับด้วยดีอย่างดีครับที่ส่งเยาวชนเข้ามาร่วมแข่งขัน
นะครับ ที่ผ่านมานี่เราติดปัญหาไหม สถาบันการศึกษาแบบว่าต้องขอเครื่องไม้เครื่องมือ ขอไปสนับสนุนหน่อยอะไรมีไหมครับ
ก็
หรือ หรือแม้แต่ทางด้านงบประมาณ
ครับส่วนหนึ่งนะครับต้องถามว่ามีปัญหาไหมมันมีอยู่แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
เราก็ทางอนุกรรมการที่เราเชิญมาเนี่ยเขาก็มาโซปัญหาช่วยกันอย่าง
อืม ๆ
อืม
วัสดุเอ้ยทางสถานประกอบการบางส่วนเขาก็ช่วยสนับสนุน
ครับ
นะครับบางที่ก็ไปกินนอนอยู่ที่นั่นเลย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อครับ
ก็มี นะครับคือ
อาจารย์ไปด้วย อาจารย์ไปด้วยเปล่าครับ? <chuckles>
<laughs> ทีนี้เราเชิญมาประชุมทุกๆเดือนเพื่อประเมินเยาวชนฉะนั้นท่านก็เสียสละเวลาให้กับทาง
ครับ
ค่ะ
เราอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ มาถามทางด้านอาจารย์บ้างนะคะสำหรับเด็กที่เรียนสาขาแฟชั่นเทคโนโลยีเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
เอ่อ การที่เราจะเหมือนเป็นการคัดเลือกตัววัสดุอุปกรณ์ต่างๆด้วยกับตัวเด็กด้วยอะไรพวกนี้ค่ะ มันมีความจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องสอนกว้างๆไปก่อน หรือว่าเจาะลึกไปเลย เด็กสนใจมากน้อยขนาดไหนอะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ข้อสอบก็มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคือว่า
อืม
เหมือนข้อสอบเปิดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้อสอบเขาจะออนไลน์มาทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็
อ๋อ คือสามารถเข้าไปดูได้
อืมๆ
แล้วก็มีการโหวตกันให้
อ๋
ครับ
ให้ทุกชาติของเราก็ประมาณ
อ
ยี่สิบสอง ประเทศนะก็โหวต
ค่ะ
อืม
กัน ถ้าคนไหนถ้าข้อสอบใดได้ชนะก็คือข้อสอบใช้ข้อสอบนั้น แล้วเราก็นำมาฝึกซ้อมเด็กอะค่ะเพราะเป็น
อืม
มีรายละเอียดทั้งการให้คะแนนทั้งการอะไรเรียบร้อย แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องตีข้อสอบให้ชัดเจนนะคะอธิบายเด็กให้ชัดเจน เพราะว่าข้อสอบในยุคใหม่นี้เป็นการที่ให้ใช้ผ้าหลายชนิดผสมผสานกันนะคะ
ครับ
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์
ก็ก็อย่างอย่างเช่นเราเราเคยแข่งชุดแต่งงานนะคะ
อา
อืม ครับ
อย่างนั้นนะใช้เวลาแค่ยี่สิบสองชั่วโมง
ชุด
และมีทั้งผ้าลูกไม้ผ้าผ้า
โอ้โฮ
อืม
ต่วนผ้าออร์แกนซ่า
ไม่ถึงวันหนึ่งต้องเอาผ้าเป็นชิ้น ๆ มาตัดให้ได้ชุดแต่งงาน
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ในแล้วก็ตกแต่งเสร็จเลย
คือตัดมาเท่าไรต้องคิดให้ได้ก่อน
ต้อง คิด
อา
ใช่ค่ะ
ด้วยตัดด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
เย็บด้วย
ค่ะ
อ๋อก็คือรวม
อืม
รวมทุกขั้นตอนเลย
ดังนั้นก็ค่อนข้างที่ว่าเป็นระดับหนึ่งซึ่งก็อัพขึ้นมานะคะ
ครับ
เป็นพัฒนาการของสาขาด้วย
อืม เราต้องสอนทุกอย่างเลยไหมคะ
อืม
ตั้งแต่ขั้นตอนของผ้าแต่ละอย่างเป็นยังไง เอามาใช้ยังไง
ใช่ค่ะคือคือเนื้อผ้าเป็นยังไงนะจะมาใช้ร่วมกันได้ไหมรีดความร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใช้
อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
ไปรีดแล้ววาบไหม้ก็
นี่บางคนเข้าใจว่า
ก็คือเสียไปเลยนะคะ
เรื่องเสื้อผ้าอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ นะ
แต่จริงๆแล้วลึกซึ้ง <laughs> รายละเอียดเยอะค่ะ
แต่จริงๆแล้วรายละเอียดมันเยอะมาก นะคะ ดิฉันก็อยู่บ้านก็ทำเหมือนกันค่ะ ตัดเย็บอะไรไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย พอมาฟังแบบนี้รู้สึกว่า
ครับ
skill ตัวเองนี่อ่อนด้อยมากเลยนะ <chuckles>
อืม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพูดคุยกับน้องๆนะครับที่จะไปแข่งขันกันนะครับว่าเขามีความพร้อมขนาดไหน
ค่ะ
แล้วก็ในจิตใจเขามั่นใจไหมว่าจะคว้าเหรียญทองกลับมาบ้านเรา
อืม เดี๋ยวให้ออกแบบเสื้อผ้าให้เราด้วย <chuckles> พักสักครู่ค่ะ
ครับ